โดนโดน เห็นตอนกัดปะ
อืม ไม้บัง
ผมก็เลยว่ากัดไม่โดน
เออ
กระโดดขึ้นมาโจ๊ะอีกทีหนึ่ง โดน
ผมก็นึกว่าไม่ได้กัด
ช่อนเด็ก ช่อนเด็กแว้นนะครับผมไก่กบอย่างแก้คันครับ ตัวใหญ่นะครับผมนึกว่าที่แรกนึกว่ากัดไม่โดนนะครับ ก็ยกก็ยกยกบนต้นไม้ก็โดดขึ้นมากัดอีกทีนะครับซ้ำครับ คันที่ใช้เป็นคันยักษ์ทองกับรอบทศกัณฐ์นะครับผมโอเคครับผมฝากติดตามผลงานนะครับกับกบอยากแก้คันแล้วก็อุปกรณ์เด็กตกปลาครับผมสุดยอดจริงครับผม